สวัสดีครับลุงพรออนไลน์มาพบมาพ้อกับพี่กับน้องคือเก่าเหมือนเดิมนะครับผม ช่วงนี้ห่างหายไปโดนเนาะพี่น้องเนาะลุงพรบ่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ มื้อนี้ก็มาออกมาไร่มานานะครับมาแต่เช้าก็ พายายมาหดผัก ก็เลยเกี่ยไก่เนาะ สู่พี่สู่น้องเบิ่งอีกคือเก่านะครับสำหรับไก่ลุงพรตอนนี้นะครับก็ เหลือบ่หลายปานใดเนาะแล้วก็เอิ้นบ่ค่อยมาตื่นเช้าก็ออกหากิน นำทุ่งไร่ทุ่งนา ก็เอิ้นมาก็ส่ำนี้ล่ะมาแหน่บ่มาแหน่นะครับ อ่าก็ประกอบกับไก่ก็ยังบ่หลายปานใดเพราะว่าลูกชายก็ส่งไปหลายแล้วนะครับส่งให้พี่ให้น้องผู้เพิ่นอยาก อ่าเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ ก็เลยเหลืออยู่ส่ำนี้ล่ะค่ะคือสิเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ล่ะส่ำนี้เนาะ ก็มีอยู่บ่กี่โตเนาะครับแต่ว่าตัวเมียหลายอยู่ อ่าหมอบอยู่นำห้างก็หลายอยู่นะครับนำป่านำดอน เอ่อมื้อหนึ่งลุงพรไปเห็นอยู่กลางป่าเลี้ยงลูกอยู่ ก็ ยังเข้ามาบ่ได้ป่ารกลูกก็นำมาบ่บ่ได้ปานใดลูกยังบ่ทันได้แข็งออกจากป่าบ่ทันได้ก็ปล่อยไว้หั่นล่ะบ่อยากไปจับไปไล่เนาะย้าน ย้านเขาตื่นเขาย้านเนาะ ก็เลยปล่อยไว้หั่นล่ะเดี๋ยวจักหน่อยเขาก็ออกมาเอง บ่ค่อยเห็นดอกนะครับที่ออกไป วางไข่อยู่ไสก็ได้นะ รอแต่ให้เขาออกมาเองค่อยเบิ่งค่อยดูแลค่อย ให้อาหารเขาเนาะ ก็ มีไก่ตอกเนาะมาอยู่สองสามตัว ก็มาถ่ายสู่พี่สู่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับมื้อนี้ ไก่ตัวนี้ก็ขันดีดีเนาะ แต่ว่าลุงพรบ่ค่อยได้จับภาพเพราะว่าบ่ได้เบิ่งตอนเขาสิขันเนาะ นี่ ขันให้เบิ่งอยู่บ่เซาล่ะ ก็มีหลายคอมเมนต์อยู่เนาะพี่น้องที่คอมเมนต์เข้ามาว่าลุงพรบ่ค่อยบอกที่อยู่ เป็นจุดอ่อนของลุงพรว่าซั่นว่าการทำคลิปเราบ่บอกที่อยู่ แล้วก็มีหลายคนอยู่นะครับโทรเข้ามา บางท่านบางคนเพิ่นก็เห็นเบอร์โทรลุงพรเนาะก็เลยโทรมามาถามว่าอยู่ไสบ้านใด ว่าซั่นว่า อ่าลุงพรก็สิถือโอกาสแนะนำที่อยู่ให้พี่ให้น้องได้ฟังเนาะก็คือ <coughs> บ่ใกล้บ่ไกลเนาะ อยู่บ้านนาดี ตำบลนาดี อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับผม บ้านลุงพร ก็ อยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำภูเนาะก็มีหลายๆท่านโทรเข้ามาถาม ก็ ลุงพร ได้แนะนำ บอกที่อยู่สู่พี่สู่น้องฟังแล้วเด้อนะครับผม จังไดก็ ฟังแล้วก็ อย่าลืมนะครับให้กำลังอกกำลังใจลุงพรนำแน่นะครับ ผู้ที่ยังบ่ได้ติดตามก็ ซอยกดติดตามนี่นะครับผม กด ไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์เข้ามาคุยมาถามกัน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ลุงพรก็พยายามนะครับว่าสิออกไปหาไทยนำคอกไก่คนอื่นๆอยู่นะครับช่วงนี้ก็ยังบ่ได้มีเวลาพอนะครับก็ รอก่อนถ้ามีเวลาลุงพรก็สิออกไปหาไทย คอกอื่นๆมาสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับผม ลุงพรมีความรู้สึกว่า ไก่ลุงพรที่ออกมาปีนี้ไก่ตัวผู้บ่ค่อยงามปานใดเลย บ่คือปีกายนี่ปีกายนี่มีตัวงามๆเนาะ ก็ตัวผู้ก็หลายปีกายนะ เพราะว่าช่วงนั้น พี่น้องยังบ่ได้รู้จักหลายเนาะก็บ่ได้ปล่อยออกไป มีตัวผู้ร่วมกันอยู่หลายตัวเป็นยี่สิบ สามสิบตัวเนาะมาถ่ายร่วมกันแล้วก็ รู้สึก ว่างามตื่นตาตื่นใจอยู่พอสมควรเนาะ ปีนี้ ไก่บ่เหลือหลายเนาะมีมากก็ปล่อยไปปล่อยไปมีพี่น้องก็อยากได้น้ำลาย ก็ปล่อยไปทุกระยะระยะ ก็ไก่ก็เลยบ่หลายก็คือบ่หลายความจริงก็หลายอยู่แต่ว่า อ่ามันบ่พร้อมกันเนาะได้มากก็ปล่อยไปปล่อยไป ก็ปีนี้ก็คงสิ ส่ำนี้ไว้ซะก่อนเนาะเพราะว่า อ่าสิเหลือแต่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะ ก็ไว้รอปีหน้าเอาก็บ่อาจสิบ่ถึงปีหน้าล่ะเพราะว่า ซุมไก่น้อยก็สิใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวค่อยติดตามลุงพรไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าคอกไก่ของลุงพรนี่ก็ เป็นลูกผสมเนาะ ลูกผสม อ่าบ่อยากเว้าดอกเรื่องอันไปทางป่าทางดงเนาะคันเว้าไปแล้ว มันผิดกฎชุมชนของทาง YouTube เพิ่นเนาะ ก็สิเว้าแต่ไก่ต่อนี่ล่ะ คันเว้าออกไปแล้วก็ถูกตรวจสอบคลิปคือใช้เวลาโดนบ่ได้ปล่อยง่ายเนาะ ก็เป็นไก่ต่อเนาะครับพันธุ์ผสมที่ ลุงพรเลี้ยงเอาไว้ ก็ได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาจากทั้ง ผู้นะครับภูผาด้วงเนาะ แต่โดนหลายปีแล้วนะครับ เดี๋ยวลุงพรถ้ามีโอกาสนะครับที่กลับไปไทย ทางภูผาด้วงให้พี่ให้น้องเบิ่ง เป็นแหล่งที่ พ่อพันธุ์ แม่พันธุ์ที่ลุงพรออกมาเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ ลุงพรไปเบิ่งแถวนั้นก็รู้สึกว่า อาจสิกลายพันธุ์หลายนะครับเพราะว่าเพิ่นเอาไก่บ้านมาเลี้ยงผสม ไปเบิ่งแล้วก็ ก็สิบ่ปานใดนะครับ ถ้าว่า ลุงพรบ่แยกออกมานั่นก็ อาจสิบ่ได้ไก่งาม ในตอนนั้นนะเนาะ แต่ว่าลุงพร ไปขอไปไปซื้อมา <coughs> มาแยกมาเลี้ยงอยู่พี่ก่อนเพิ่นก็เลยเอาไก่บ้านเข้าไปผสม ก็ได้ลูกได้เต้าออกมาก็บ่งามปานใดเนาะ เดี๋ยวสิงามบ่งามจังไดเดี๋ยวลุงพรถ้ามีโอกาสสิไปถ่ายสู่พี่สู่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ ว่าสิเป็นลักษณะแบบใด อยู่ที่ภูผาด้วงเนาะใกล้ๆกันนี่แหล้วบ่ไกลนะครับ ห่างกัน ห้าหกกิโล นะ เดี๋ยวลุงพรสิพาไปเบิ่งจักมื้อนึงนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับลุงพรก็สิ ขอยุติในการถ่ายคลิปไว้ที่เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับผม จังใดก็ ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ฝากคอยติดตาม ลุงพรไปเรื่อยๆนะครับผมอย่าเฝ้าถิ่มอย่าเฝ้าปากันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับลุงพรขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องไว้ที่เพียงส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ